Listen to the beat live and so. นัดเพื่อนที่ประตูน้ำไปกินน้ำตก ตก ตกตกใจไอเจอฝรั่งตัวโต นัดเพื่อนที่ประตู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิว รถเหล็ก TUKTUK Majorette ครบเซตสี่แบบกันครับ สำหรับรถ tuktuk จะมีทั้งหมดสี่สีครับ จะน้อยกว่าแท็กซี่มิเตอร์ที่มีถึงหกสี มีสีน้ำเงินเหลือง เขียวเหลือง น้ำเงินแดง และแดงขาวครับ สำหรับแพ็กเกจก็จะใช้รูปแบบเดียวกันกับแท็กซี่มิเตอร์เลย เพียงแค่เปลี่ยนรูปเป็นรถ tuktuk นี่แหละ ลองเอามาเทียบกันดู ก็จะเห็นว่าเหมือนกันเป๊ะ ตัวหนังสือด้านข้างนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า tuktuk ส่วนตรงนี้ก็จะไม่มีชื่อรุ่นบอกเหมือนอย่างของแท็กซี่มิเตอร์ครับ พลิกมาด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆยุบยับไปหมด เอาละเรามาแกะแพ็คออกมากันเลยดีกว่า ออกมาแล้ว เข้ามาดูกันชัดๆ รายละเอียดต่างๆทำได้ดีเลยทีเดียว ลองเอามาเทียบสเกลกับรถแท็กซี่มิเตอร์ดูซะหน่อย จะเห็นว่ามันคนละสเกลกันเลย tuktuk จะมีความใหญ่กว่าเกินไปหน่อยครับ ความคมของตัวหนังสือ ทั้งโป๊ะไฟ และทะเบียนบอกเลยว่างานเนี้ยบคมกริบสุดๆไปเลย detail ส่วนอื่นๆก็ทำได้ดี แต่จะติดแค่ตรงส่วนที่เป็นสีโครเมียมของ tuktuk จริงนั่นแหละ แต่ Majorette กลับทำออกมาเป็นเนื้อพลาสติกเทาๆมาเลย อย่างกันชนราวเหล็กด้านหลังนี้ ถ้าเป็นสีเงินคงแจ่มกว่านี้มากมาย แถมยังหนาไปอีกด้วย หลังคาผ้าใบทำได้โอเคดีครับ เป็นพลาสติก ทั้งคันมันก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งครับ ก็มันเป็นรถเหล็กนี่เนอะ จอดเรียงกันมันสวยดีจริงๆ เอกลักษณ์ของไทยเรานี่ มาดูสีอื่นๆกันบ้างครับ โดยรวมๆจะต่างกันแค่สีตัวรถกับกรอบกระจกหน้ารถเท่านั้น ลองมา test drive แท็กซี่จะลื่นกว่านิดหน่อยครับ เอาล่ะ ได้เวลาไปชมภาพเท่ๆของรถ tuktuk ทั้งสี่สีกันได้แล้ว
Listen to the live so. นัดเพื่อนที่ประตูน้ำไปกินน้ำตก ตก ตก ตกใจไอเจอฝรั่งตัวโต นัดเพื่อนที่ประตูน้ำไปกินน้ำตก ตก ตก ตกใจไอเจอฝรั่งตัวโต
รายการ About a Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplusstudio วี ทู เป็นเพจใหม่นะครับ ตามไปกดไลค์กันได้ และ YouTube Channel ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช aplusx อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ